จ้างคนดู10,000นะคนดูไปสักอย่างเงี้ยใครสักอย่างเงี้ยผมให้10,000เนี่ยใครกล้าสักด้วยอ่ะ โห เฮียอยากขับ66ชัก4วาล์วเหรอครับเห็นถามหาไม่ใช่ครับผม ไม่อยากขับอยากดูเฉยๆครับ
หมึกดำมันเต็มตัวเหมือนกูมีของขลัง ความหมายมากมายฝังลงในผิว
เนี่ยผมจ้างคนดู10,000นะคนดูไปสักอย่างเงี้ยผมดูหน่อยได้ไหมสักพวกคิตตี้ลายหมีภูอันนี้สักรูปควยไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมทำให้ดู ทำอย่างเงี้ย สักแบบเนี้ยเดี๋ยวผมสักให้ดู สักตรงเนี้ย เดี๋ยวผมเอาให้ดูเอาเพนให้ดู ใครสักให้ผมได้ผมให้10,000นะ นี่ สักแบบนี้นะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างแล้วกันเอาหน้าผมดีกว่า แป๊บนึงนะ เนี่ยเอาตัวอย่างหน้าผมเนี่ย เอาหน้าผมนะ แล้วทำแบบนี้ เนี่ย สักอย่างเงี้ย ถ้าใครสักได้ผมให้10,000เลย อันนี้หมีภูหมีภูตัวยังไงวะเนี่ยอย่างงี้ ต้องสีชมพูนี่ว่ะ นี่หมีภู แล้วก็ท้องเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วมีมือด้วย หมีภูอันนี้ก็รูปควยรูปควยก็สักสีดำๆ อันนี้ไม่ต้องเอาเส้นเอาปากกา สีชมพู สีดำ ประมาณนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้ เนี่ยใครสักให้ผมอย่างเงี้ย มันมีหมอยนิดนึงนะอันนี้คนหมอยนะตามไข่ตามอะไรเงี้ย ใครสักได้ผมให้10,000ส่วนอันนี้มิกกี้ไอหมีภูแล้วก็ มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์สีเหลืองแล้วกัน มิกกี้เมาส์วาดไงวะ อ๋อ นี่มิกกี้เมาส์ เนี่ยใครสักอย่างเงี้ยผมให้10,000
ผมสักเอง10,000นะ แต่ขอไม่เอาหน้าพี่ขอเอาหีแม่แหม่ม
ไปเอาก็พ่อมึงไงเนี่ยไอ้สรยุทธ์นะเห็นไหม
ง่ายดีผมดำอย่างเดียว
เห็นไหมไอ้สรยุทธ์ชอบเลือนเว้ยพอผมด่าก็ชอบนี้เนี่ยนึกสภาพผมดัดฟันเดี๋ยว แล้วใส่พวกเหล็กดัดฟันสีแดง อยากไปดัดว่ะ แต่ไม่ค่อยชอบเขาบอกมันสกปรก
ไม่ถูกใจไลน์บอกผมได้รับซื้อหัวมือสอง
เย็ด ดัดฟันว่ะเย็ดแม่ ไม่ผมไม่ได้ฟันเหลืองคนดูชอบไปบอกว่าผมฟันเหลืองมันไม่ได้เหลืองเว้ยน้อง ไม่ได้เหลืองครับไม่ได้เหลืองนะ เนี่ยใครกล้าสักด้วยอ่ะ
ผิวหนัง กูเดินมาไกลกว่าความเชื่อไม่คิดกับหลังหัน
มึงจำเอาไว้กูตอนเตะ ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงกูเชื่อแค่ใจตัวเองเส้นทางที่พวกมึงเดินถ้าเทียบกับกูมันคนละเลนชะตามันคงลิขิตให้กูเป็นคิงในไฟเองมึงจำเอาไว้กูตอนเตะ ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงกูเชื่อแค่ใจตัวเองเส้นทางที่พวกมึงเดินถ้าเทียบกับกูมันคนละเลนชะตามันคงลิขิต